สวัสดีครับผม LK Auto นะครับผมวันนี้รีวิวอีกเช่นเคยนะครับกับงานติดตั้งนะครับผมชุดแปลงหน้านะฮะ Fortuner GR ใหม่ 2022 นั่นเองนะครับผมตัวนี้แปลงมาจาก Fortuner ปี 2015 นะฮะ ในตัว 2.4V นะครับผม เป็นสีขาวมุกเบอร์ 070 นะครับผมจัดเต็มนะฮะโปรโมชั่นของเราเลยนะฮะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมในตัวสีนะครับจะเป็นสีแท้โรงงานนะครับความฉ่ำวาวนะฮะความใกล้เคียงกับเนื้อสีเดิมเนี่ยก็จะมากกว่าในเวลาที่เราทำจากสีจากอู่ทั่วไปนะครับผม แล้วก็ในตัวของไฟหน้านะฮะจะเป็นแบบ Dual Projector Lens นะครับผมมาพร้อมกับตัว Daytime Running Light และก็พร้อมกับชุดสายไฟตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อนะฮะแต่ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับชุดสายไฟหน้านะครับแปลงไฟ Daytime Running Light เป็นไฟหรี่นะครับตัวนี้เปิดไฟนะครับไฟหรี่ตอนกลางคืนก็จะ drop แสงลง 50% นะฮะเพื่อให้ความสวยงามของตาไฟเนี่ย มีเวลากลางคืนด้วยนะครับผม เดิมๆก็เวลาที่เปิดไฟก็จะหายไปนะครับผม ในส่วนของเบ้าไฟตัดหมอกนะครับเป็นสีดำเงาตัดด้วยสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถนะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับผม ไฟเลี้ยวด้านล่างเป็นแบบ sequential light นะครับ เวลาที่ไม่เปิดไฟเลี้ยวก็จะกลายเป็นไฟหรี่เวลากลางคืนนั่นเองนะครับผมทำงานใน2หน้าที่นะครับตัวนี้ แล้วก็ด้านข้างนะครับมาพร้อมกับตัวคิ้วล้อนะฮะที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับผม part อะไหล่แท้นะครับผม สวยงามเลยทีเดียวนะครับ มือเปิด part แท้สีเดียวกันกับตัวรถนะครับผม ทั้ง4ประตูเลยนะครับในส่วนของด้านหลังเองนะครับมาพร้อมกับตัวกันชนท้าย Fortuner GR นะครับแล้วก็ตัวลิ้นท้ายล่างนะครับที่เป็นของตัว Fortuner GR นะฮะสีเดียวกันกับตัวรถตัดตรงกลางนะฮะด้วยสีดำนะครับผม และก็ตัวคิ้วท้ายนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกับคำว่า Fortuner ที่เป็นสีขาวมุกนะครับผม ตัวไฟท้ายนะครับจะเป็นไฟท้ายแบบใหม่นะครับมาพร้อมกับตัวไฟหรี่นะครับผม ดีไซน์อย่างสุดสวยเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ sequential light นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับด้านท้ายนะครับผม ท่านใดที่มี Fortuner นะครับตั้งแต่ปี 2015 จนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับผมสามารถที่จะเอามารีโนเวทนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับเพิ่มเติมความหล่อแบบนี้ได้เลยนะครับผม เหมือนได้รถใหม่นะฮะคุ้มมากๆในสำหรับตัวรถปี 2015 นะครับผมใช้มาแล้ว นานมากเลยนะ <laughs> ก็สามารถเอามาแปลงแบบนี้ได้เหมือนได้รถใหม่อีกคันหนึ่งนะครับผมท่านใดสนใจติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ